รับซื้อธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบพอลิเมอร์ สองพัน บาทนะครับ ต่อใบจริงหรือไม่นะครับ หลายคนนะมีข่าวออกมานะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่ธนบัตรหมุนเวียนชนิด ยี่สิบ บาทแบบพอลิเมอร์นะครับ แบบ ที่เป็นกระดาษพอลิเมอร์ที่ไม่ใช่กระดาษ ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วก็มีการโหมประโคมกันว่ามีการรับซื้อหรือเอาไปขายได้นะครับ ถึงใบละ สองพัน บาทนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะว่า ไม่จริงนะครับ ไม่จริง ธนบัตรพอลิเมอร์ที่เขาผลิตออกมานะครับ ด้วย ประเด็นที่ว่าธนบัตรกระดาษนะครับ โดยเฉพาะหมุนเวียน ซึ่ง มูลค่าราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับ มันมีการใช้งานที่สั้น และก็มีการสกปรก นะครับ ได้ง่าย เพราะเนื่องจาก ยี่สิบ บาทมีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมือกันสูงนะครับ สูงกว่าธนบัตรชนิดราคาอื่นๆนะ และด้วยความที่มันสกปรกนะครับ หมุนเวียนเปลี่ยนมือเร็ว เก่าเร็วนะครับ แล้วก็โดนน้ำโดนอะไรก็ชำรุดเสียหายได้ง่าย นะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณ สอง ปีนะครับ เรียกว่า สอง ปีก็ใช้จนต้อง เก็บกลับไปทำลายนะครับ และผลิตล็อตใหม่มานะครับ จากเหตุผลนั้นเองนะครับ ทำให้เขา นะครับ ทำให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยมอง นะครับ และ และเล็งเห็นว่า เราควรจะเปลี่ยนไปใช้วัสดุนะครับ ที่ผลิตด้วย ตัวกระดาษพอลิเมอร์นะครับ แทน เพราะตัวกระดาษพอลิเมอร์แบบใหม่นั้นนะครับ ทนทานต่อน้ำนะ แล้วก็ เรียกว่า สกปรกยากนะครับ แต่อาจจะมี ข้อ ที่ระมัดระวังคือด้วยแบบพอลิเมอร์เนี่ย เวลาพับอ่ะ มันจะเป็นรอยง่ายนะครับ เห็นไหม อันนี้ธนบัตรเนี่ยเป็นหมุนเวียนแท้ๆเลยนะครับ มีรอยพับ นะครับ เวลาพับแล้วเนี่ยมันจะพับเลยแบบนี้ มันจะหักเลย แต่ในเรื่องของทนทานน้ำ โดนน้ำ หมุนเวียน สกปรก สกปรกยากกว่านะครับ ยากกว่าแบบกระดาษ นะ เพราะว่า ธนบัตร พอลิเมอร์เนี่ยไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่นะครับ แพร่หลายมา มากกว่า สามสิบ ประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ แคนาดา ซีเรียนะครับ ซาอุดิอาระเบียนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม มีธนบัตรพอลิเมอร์ใช้ กันแล้วนะครับ ซึ่ง เขามองว่าไอ้ธนบัตรพอลิเมอร์เนี่ย เออ ของเราพอลิเมอร์ ห้าสิบ บาท เมื่อสมัยก่อนก็มีนะ แล้วก็ทนทานนะครับ กว่าจะเลือนลางอะนะครับ กว่าจะเลือนลาง กว่าอะไรจะลางเนี่ย ใช้งานนาน นะครับ เขาก็เลยมองว่า เฮ้ย พอลิเมอร์เอามาใช้กับธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท มัน น่าสนใจนะเพราะเป็นธนบัตรที่คนใช้กันเยอะที่สุดนะครับหมุนเวียนกันเยอะที่สุด แล้วก็มีการชำรุดที่เยอะที่สุดนะครับ ทำให้ ทำให้ พอมาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วเขามองว่ามันก็ยืดอายุการใช้งานไม่ต้องผลิตซ้ำไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการผลิต ธนบัตรใหม่ออกมานะครับมันมันเปลืองนะมันสิ้นเปลืองการผลิตธนบัตรแต่ละครั้งเนี่ย มันสิ้นเปลือง เป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่คือด้านหน้า จุดสังเกตนะครับ เป็นจุดสังเกตของธนบัตร นะครับ ด้านหน้าจุดสังเกต เพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงจุดสังเกตตรงนี้จะมี ตา ประจำพระองค์นะครับของรัชกาลที่สิบนะครับ ตา สาธิสลักษณ์นะครับประจำพระองค์ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณลายนูนยี่สิบบาทนะครับลายนูนยี่สิบบาทนี่ เป็นนูนสีเขียวเข้มนะครับจะรู้สึกสะดุดเมื่อสัมผัสกับปลายนิ้วนะครับลองสัมผัสดู ของแท้แน่นอน แล้วก็ รูปดอกไม้นะครับ ตัวนี้นะ ดอกไม้ตัวนี้ เป็นรูปดอกไม้นะครับสองดอก เป็นลายนูนสีเขียวเข้มเหมือนกันนะครับสำหรับผู้บกพร่องทางสายตาสัมผัสนะครับแทนตัวเลขสองนั่นเอง เป็นเหมือนอักษรเบล แล้วก็รูปดอกบัวนะครับ ช่องใส ช่องใสนะครับทรงหยดน้ำ นี่ช่องใส ทรงหยดน้ำ เวลามองดีๆนะครับจะมี นูนยี่สิบนะครับ บริเวณบริเวณช่องใสทรงหยดน้ำ นี่จะมองไม่เห็นนะครับนี่ช่องใส อ่าเนี่ยนี่เห็นไหมครับ ตรงช่องใสก็จะมี ยี่สิบนะครับสะท้อนกับแสงแดดนี่ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแหละนะครับมียี่สิบขนาดนูนทั้งสองด้านเลยนะครับด้านนี้ก็มี แล้วก็ ช่องใสตรงพุ่ม ข้าวบินนะครับพุ่มข้าวบินตรงนี้ เมื่อพลิกกระดาษ ขึ้นลงนะครับจะเห็นเป็นเหลือบสีแดงนะครับเป็นเหลือบ มองทะลุนะเป็นหมึกพิเศษนะครับ พลิกขึ้นพลิกลงจะเป็นสีเหลือบแดงนะครับ มีตัวเลขยี่สิบด้วยนะนี่ เห็นไหม นะครับนี่ป้องกันการ แล้วก็มีเงา บริเวณนะครับ พระบรมสาธิสลักษณ์นะครับ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับ แล้วก็มีแถบนะครับเป็นแถบ คล้ายๆแถบฟอยล์นะยี่สิบบาทนะครับแนวตั้ง เมื่อยกยกส่องกับแสงสว่างเนี่ยนะครับ ก็จะอ่านได้ทั้งสองด้านนั่นเองนะครับแล้วก็บริเวณตาครุฑนะหลักๆพระครุฑพา บนด้านหน้าและด้านหลังนะครับพิมพ์ตำแหน่งตรงกันนะครับ เมื่อยกส่องแสงสว่างจะซ้อนทับกันสนิทนะครับ แล้วก็พลิกให้ชมด้านนี้เหมือนกัน ครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็มี พลิกเอียงจะเป็น จะเป็น ยี่สิบนะครับ พลิกเอียงจะเป็นยี่สิบบาท อ่านะครับ เป็นธนบัตรแบบหมุนเวียนนะครับ แลกเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ เป็นต้นไปนั่นเอง ธนบัตรพอลิเมอร์ทุกใบนะครับมีทุนสำรองนะครับเงินตรา นะครับมีทุนสำรองหนุนหลังเต็มจำนวนทุกฉบับนั่นเองเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่บอกว่าธนบัตรใบเนี้ยนะครับมูลค่าราคา สองพัน บาทไม่จริง นะครับนอกจากเป็นธนบัตรตลกหรือมีการพิมพ์แล้วเกินมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ตามนักสะสมเนี่ยเขาเล่นกันในมูลค่าราคาที่สูงขึ้นอยู่แล้ว นะเพราะเป็นธนบัตรที่หายากนะครับแบบที่แตกต่างกันเลยอะแต่ถ้าเป็นแบบหมุนเวียนแบบเนี้ยมันทั่วไป นะครับ เป็นธนบัตรแบบทั่วไป นะพวกที่ประกาศรับ สองพัน บาทอันนั้นหลอกลวงนะครับ เป็นคอนเทนต์ทั้งนั้นแหละ ของจริงเขาไม่ได้รับนะเพราะเป็นหมุนเวียนทั่วไปใช้จ่ายได้เลยเพราะนั้นใครมาใช้จ่ายได้เลยไอ้พวกตาม TikTok หรือตาม Facebook นะครับ ไม่จริงนะไม่จริงเพราะนั้น อย่าไปเชื่อนะครับ ใครจะเก็บสะสมเอาไว้ก็แล้วแต่นะมันจะออกมาอีกเยอะเลยแหละนะครับมันจะออกมาอีกเยอะเลย นะครับ แต่คนก็ไปแลกกันเกือบหมดแล้วนะผมผมไปตามหาทางธนาคารก็ไม่มีให้แลกนะครับแต่เดี๋ยวรอล็อตใหม่ๆที่เขาผลิตออกมาใช้ เพราะเขาจะต้องเก็บธนบัตรเก่าเนี่ยแหละไปทำลาย นะครับ ฝากกันไว้นะครับ